ครับครับสวัสดีครับพบพ้อกันครับอ้ายตั้มสไตล์ชาแนลคือเก่านะครับผมมื้อนี้มีเมนูคอหมูย่างมานำเสนอครับผมย่างร้อนๆเลยครับนี่ติดมันผมครับคอหมูย่างติดมันเดี๋ยวก็จะไหม้แหน่แต่เป็นมันเยิ้มๆนะครับเนี่ยนี่ครับครับผมแซ่บกันในอากาศร้อนๆคือเก่าครับครับนี่มื้อนี้บ่ได้ย่างนะครับนี่ไปซื้อมาเอาน้ำจิ้มรสเลิศครับผมนะครับพร้อมกับข้าวเหนียวหนึ่งห่อครับผมลองกันเลยครับก่อนอื่นกะแก้ร้อนกันครับแก้ร้อนครับอืมมาครับไวน์ดำโอ้ยอากาศร้อนได้น้ำโค้กกระทรวงมาครับมาลองเบิ่งเลยครับเนี่ยน้ำจิ้มแซ่บๆน้ำจิ้มบักขามน้ำจิ้มบักขามเปียกครับผมอืมใส่กับปั้นข้าวเหนียวเลยครับอืมคอหมูย่างครับ มาเลยครับพี่น้อง <coughs> มารับชมรับ เบิ่งกันได้ครับผม คอหมูย่าง มันเยิ้มๆครับนี่มัน นะครับ อืม บ่แม่นไวน์เด้อ น้ำโค้กนี่แหละ อืม อากาศร้อนแรงครับผม ไปทางใดก็บ่ได้ไปทางใดก็ร้อน เทิงร้อนเทิงย้านโรคนะครับทุกมื้อนี้ หาหม้องไปก็ยากครับ มาแล้วครับสายซิม คอหมูย่างครับ น้ำแจ่วเผ็ดๆ อืม จ้ำกับข้าวเหนียว <coughs> โคตรได้แล้วครับ อืม เบิ่นเบิ่นเบิ่น เบิ่นเลยครับ เดี๋ยวบ่ทันใจ อืม อืม มาครับสายเผ็ดครับสายเผ็ด จิ้มมะขามด้วยเนี่ย บ่ได้ใส่เพียเด้อ อืม คันบ่เอา ผางหลังมากั้นก็ แสงก็สิสะท้อนอย่างเนี้ย มันมีฉากครับ ไปมุมใดก็ขาวเบิดงั้น ผมเลยต้องลองมุมนี้ครับ ใครที่เขามาเบิ่งก็มีเทคนิคดีๆก็แนะนำ คอมเมนต์กันได้ครับผม ความลับรับ ฟังตลอดเลยครับ โอ้ แซ่บคักครับ หาข้าวกินกันนะครับเด้อ อืม <coughs> คอหมูย่างครับ ซื้อมาจากร้าน แก้วว่ามันแก้วไวน์ปานนี้ มา เชียร์สว่าซั่นเดะ เวลากิน คันเฮากะแซ่บนั่นตั่ว ฝรั่งบอกว่าเชียร์ส ดื่มว่าซั่นเดะ เฮาก็กินน้ำลงไปเฮาก็เชียร์สโลดแล้วอะ สายขาวก็เชียร์ส จวดมา ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ <coughs> ขอบบุญขอบคุณเลยครับ ขอบคุณหลายๆเป็น ขอบคุณหลายๆเลยครับ ผู้ที่เข้ามารับชมเนี่ยครับ ติชมกันได้ครับ มีหยังก็แนะนำ น้องใหม่ผู้นี้นะครับ เพิ่งหัด เฮ็ดหัดสร้างครับผม ความมัก แต่ก็พยายามอยู่ครับ อืม เอาแล้วเนาะครับ สายซิม พอสมควรเวลาก็ล่วงเลยมาหลายแล้ว <coughs> จั่งใดเข้ามาก็ สิมักเบิ่งบ่มักเบิ่งจั่งใดก็ คัน บ่เหลือบ่ากว่าแรงก็ อุปการะกันนะครับ ด้วยการกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ ช่องอ้ายตั้มสไตล์ชาแนลด้วยนะครับผม แค่นี้ก็สิเป็นพระคุณอย่างใหญ่หลวงแล้วครับผม จั่งใดก็ ฝากผลงานนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ